ศูนย์ฝึกนะครับอยู่ที่ศูนย์ฝึกกีฬามวกเหล็กนะครับ ก็ท่านอาจารย์ธงนี่ก็หรือพันเอกธงทวีคูณตอนนี้ท่านก็อยู่ ที่ เข้ามานี่อยู่กับ
ไม่แกล้งเนี่ยอาจารย์เลยนะ
ระดับปรมาจารย์นะครับ
อาจารย์ของเราขออาจารย์การครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว จะเพิ่งเข้ามานี่อยู่กับ
ไม่แกล้งเนี่ยอาจารย์เลยนะ
ระดับปรมาจารย์นะครับ
อาจารย์ของเราขออาจารย์การครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว จะเพิ่งเข้ามานี่อยู่กับ
ไม่แกล้งเนี่ยอาจารย์เลยนะ
ระดับปรมาจารย์นะครับ
อาจารย์ของเราขออาจารย์การครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว จะเพิ่งเข้ามานี่อยู่กับ
ไม่แกล้งเนี่ยอาจารย์เลยนะ
ระดับปรมาจารย์นะครับ
อาจารย์ของเราขออาจารย์การครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว จะเพิ่งอยู่ทีมชาติ เพื่อที่จะเอานักกีฬาทีมชาติไทยในวงการมวยสากลสมัครเล่นไปแข่งใน ระดับต่างๆประเทศต่อไปนะครับตอนนี้ สวัสดีครับ ตอนนี้ สวัสดีครับ คนนี้แต่ก่อนนี่เคยจับเป้าให้จ่าไหว ใน แมวมองในกีฬายุวชนเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย นะครับ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมเข้าให้พี่น้องดูหน้าตาใกล้ๆก่อนพันเอกธงทวีคูณอยู่ทีมชาติ เพื่อที่จะเอานักกีฬาทีมชาติไทยในวงการมวยสากลสมัครเล่นไปแข่งใน ระดับต่างๆประเทศต่อไปนะครับ ตอนนี้มาหาแมวมองเหรอครับ มาดูแมวมองยุวชนเยาวชนใช่ไหมครับ ครับนี่คือพี่น้อง FC นะครับผม อยู่ที่ตอนนี้ สวัสดีครับ พันเอกธงทวีคูณนะครับตอนนี้ก็ เป็นผู้ฝึกสอนนักกีฬาทีมชาตินะครับเป็น ปรมาจารย์แห่งวงการมวยนะครับปรมาจารย์แห่งวงการมวยตอนนี้ก็มานั่งเพื่อที่จะมาดูตอนนี้มาหาแมวมองเหรอครับ มาดูแมวมองยุวชนเยาวชนใช่ไหมครับ ครับนี่คือพี่น้อง FC นะครับผม อยู่ที่ทีนี้ก็คงจะ ให้พี่น้องได้สัมผัสเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในวงการ ยุวชนเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยจะมีอะไรที่ตลกตลกมากกว่านี้ สวัสดีครับ พันเอกธงทวีคูณนะครับตอนนี้ก็ เป็นผู้ฝึกสอนนักกีฬาทีมชาตินะครับเป็น ฮะ ขออนุญาต ครับผมทีนี้ก็คงจะ ให้พี่น้องได้สัมผัสเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในวงการ ยุวชนเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยจะมีอะไรที่ตลกตลกมากกว่านี้แต่ก่อนนี่เคยจับเป้าให้จ่าไหว ใน รัที่นี่ด้วยมาเป็นแมวมองเพื่อที่จะมาตามหายุวชนเยาวชน เพื่อที่จะนำไปอยู่สู่ทีมชาติต่อไปใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ครับ
นี่
ฮะ
ขออนุญาต ครับผมหลังมานี่ก็มาจับเป้าให้ลูกจ่าไหวต่ออีกนะครับ
สร้างทั้งตระกูลเลย
สร้างทั้งตระกูลครับผมนี่คืออาจารย์ธงทวีคูณนะครับ ผู้ปรมาจารย์ทีนี้ก็คงจะ ให้พี่น้องได้สัมผัสเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในวงการ ยุวชนเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยจะมีอะไรที่ตลกตลกมากกว่านี้ สวัสดีครับ ปรมาจารย์แห่งวงการมวยนะครับปรมาจารย์แห่งวงการมวยตอนนี้ก็มานั่งเพื่อที่จะมาดูอยู่ทีมชาติ เพื่อที่จะเอานักกีฬาทีมชาติไทยในวงการมวยสากลสมัครเล่นไปแข่งใน ระดับต่างๆประเทศต่อไปนะครับ
ล็อกคอแกล้งอาจารย์อะไรกันเนี่ย
อย่าเพิ่งเดี๋ยวเนี่ยผม FC ที่ถ้าเห็นภาพนี้นะครับโอ้โหเนี่ย คนนี้คืออยู่ทีมชาติ เพื่อที่จะเอานักกีฬาทีมชาติไทยในวงการมวยสากลสมัครเล่นไปแข่งใน ระดับต่างๆประเทศต่อไปนะครับแมวมองในกีฬายุวชนเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย นะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมเข้าให้พี่น้องดูหน้าตาใกล้ๆก่อนพันเอกธงทวีคูณอาจารย์แห่งวงการมวยนะครับอาจารย์แห่งวงการมวยตอนนี้ก็มานั่งเพื่อที่จะมาดูตอนนี้มาหาแมวมองเหรอครับ มาดูแมวมองยุวชนเยาวชนใช่ไหมครับ ครับนี่คือพี่น้อง FC นะครับผม อยู่ที่ตอนนี้มาหาแมวมองเหรอครับ มาดูแมวมองยุวชนเยาวชนใช่ไหมครับ ครับนี่คือพี่น้อง FC นะครับผม อยู่ที่
ฮะ
ขออนุญาต ครับผม ที่นี่ด้วยมาเป็นแมวมองเพื่อที่จะมาตามหายุวชนเยาวชน เพื่อที่จะนำไปอยู่สู่ทีมชาติต่อไปใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ครับ
นี่ เข้ามานี่อยู่กับ
ไม่แกล้งเนี่ยอาจารย์เลยนะ
ระดับปรมาจารย์นะครับ
อาจารย์ล็อกคออาจารย์จัดการเลยครับ
นี่เดี๋ยว จะเพิ่งคนนี้แต่ก่อนนี่เคยจับเป้าให้จ่าไหว ใน ตอนนี้มาหาแมวมองเหรอครับ มาดูแมวมองยุวชนเยาวชนใช่ไหมครับ ครับนี่คือพี่น้อง FC นะครับผม อยู่ที่แมวมองในกีฬายุวชนเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย นะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมเข้าให้พี่น้องดูหน้าตาใกล้ๆก่อนพันเอกธงทวีคูณคนนี้แต่ก่อนนี่เคยจับเป้าให้จ่าไหว ใน
ฮะ
ขออนุญาต ครับผมตอนนี้ สวัสดีครับ ตอนนี้ สวัสดีครับ ตอนนี้มาหาแมวมองป่ะครับ มาดูแมวมองยุวชนเยาวชนใช่ไหมครับ ครับนี่คือพี่น้อง FC นะครับ ผม อยู่ที่ทีนี้ก็คงจะ ให้พี่น้องได้สัมผัสเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในวงการ ยุวชนเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย จะมีอะไรที่ตลกตลกมากหลังมานี่ก็มาจับเป้าให้ลูกจ่าไว้ต่ออีกนะครับ
สร้างทั้งตระกูลเลย
สร้างทั้งตระกูลครับผมนี่คืออาจารย์ธงทวีคูณนะครับ ผู้ปรมาจารย์ พันเอกธงทวีคูณนะครับ ตอนนี้ก็ เป็นผู้ฝึกสอนนักกีฬาทีมชาติครับเป็น ศูนย์ฝึกนะครับอยู่ที่ศูนย์ฝึกกีฬามวกเหล็กนะครับ ก็ท่านอาจารย์ธงนี่ก็หรือพันเอกธงทวีคูณ ตอนนี้ท่านก็อยู่ ที่หลังมานี่ก็มาจับเป้าให้ลูกจ่าไว้ต่ออีกนะครับ
สร้างทั้งตระกูลเลย
สร้างทั้งตระกูลครับผมนี่คืออาจารย์ธงทวีคูณนะครับ ผู้ปรมาจารย์ตอนนี้มาหาแมวมองป่ะครับ มาดูแมวมองยุวชนเยาวชนใช่ไหมครับ ครับนี่คือพี่น้อง FC นะครับ ผม อยู่ที่ทีนี้ก็คงจะ ให้พี่น้องได้สัมผัสเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในวงการ ยุวชนเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย จะมีอะไรที่ตลกตลกมาก ที่นี่ด้วยมาเป็นแมวมองเพื่อที่จะมาตามหายุวชนเยาวชน เพื่อที่จะนำไปอยู่สู่ทีมชาติต่อไปใช่ไหมครับอาจารย์ครับ
ครับ
นี่
ฮะ
ขออนุญาตขออนุญาต ครับผม
ฮะ
ขออนุญาตขออนุญาต ครับผมศูนย์ฝึกนะครับอยู่ที่ศูนย์ฝึกกีฬามวกเหล็กนะครับ ก็ท่านอาจารย์ธงนี่ก็หรือพันเอกธงทวีคูณ ตอนนี้ท่านก็อยู่ ที่
ฮะ
ขออนุญาตขออนุญาต ครับผมตอนนี้มาหาแมวมองป่ะครับ มาดูแมวมองยุวชนเยาวชนใช่ไหมครับ ครับนี่คือพี่น้อง FC นะครับ ผม อยู่ที่ เข้ามานี่อยู่กับ
ไม่แกล้งเนี่ยอาจารย์เลยนะ
ระดับปรมาจารย์นะครับ
อาจารย์ล็อกคออาจารย์จัดการเลยครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว
ตีคอ
จะเพื่ออยู่ทีมชาติ เพื่อที่จะเอานักกีฬาทีมชาติไทยในวงการมวยสากลสมัครเล่น ไปแข่งใน ระดับต่างๆประเทศต่อไปนะครับตอนนี้ สวัสดีครับ พันเอกธงทวีคูณนะครับ ตอนนี้ก็ เป็นผู้ฝึกสอนนักกีฬาทีมชาตินะครับเป็น คนนี้แต่ก่อนนี่เคยจับเป้าให้จ่าไหว ใน
ฮะ
ขออนุญาต ครับผมเข้ามานี่อยู่กับ
ไม่แกล้งเนี่ยอาจารย์นะ
ระดับปรมาจารย์นะครับ
อาจารย์ล็อกคออาจารย์จัดการเลยครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว จะเพื่อนตอนนี้มาหาแมวมองเหรอครับ มาดูแมวมองยุวชนเยาวชนใช่ไหมครับ ครับนี่คือพี่น้อง FC นะครับ ผม อยู่ที่ทีนี้ก็คงจะ ให้พี่น้องได้สัมผัสเพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ในวงการ ยุวชนเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย จะมีอะไรที่ตลกตลกมาก เข้ามานี่อยู่กับ
ไม่แกล้งเนี่ยอาจารย์นะ
ระดับปรมาจารย์นะครับ
อาจารย์ล็อกคออาจารย์จัดการเลยครับ
เดี๋ยว เดี๋ยว จะเพื่อนคนนี้แต่ก่อนนี่เคยจับเป้าให้จ่าไหว ใน
ล็อกคอแกล้งอาจารย์อะไรกันเนี่ย
อย่าเพิ่งเดี๋ยวเนี่ยผม FC ที่ถ้าเห็นภาพนี้นะครับโอ้โหเนี่ย คนนี้คือ ตอนนี้ สวัสดีครับ ศูนย์ฝึก